ก็เอ่อผมเสียดายนะครับ เพราะผมก็ได้ดูผลงานของท่าน แล้วก็ชื่นชื่นชมแล้วก็คิดว่าโอ้โหเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสได้ได้นักแสดงขนาดระดับท่านมามาเล่นน่าจะเป็นความแบบมันมีอะไรน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับก็ก็เสียดายแล้วก็ก็ก็ช็อกครับผมก็ก็เป็น
spoil มาก
character ที่สำคัญสำคัญ มากๆก็ก็ต้องหาเอ่อคนอื่นมา แทน character นี้นะครับ ก็คุณแม่สีดา จะมารับบทสำคัญเอ่อเป็น คนสำคัญในเรื่องธี่หยดสามคนหนึ่งเลยครับ ก็วางไว้ว่าจะจะมีคิวถ่ายเดือน เมษาครับ
ค่ะ
แล้วก็ครับผม
บทของแม่ในเรื่องอะค่ะแม่เล่นเป็นอะไรคะคุณแป๊บ
เป็นเรียกว่า เอ่อแม่เฒ่าเมาแวเป็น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 แม่เฒ่าคนหนึ่งผมอาจจะยังบอก character หรืออะไรไม่ได้พวกนี้ครับ
ค่ะเอาที่ spoil พูดพูดได้ก็ได้
ครับ
เอาที่บอกได้ก็ได้ค่ะที่ไม่ spoil มาก
ก็ ก็ก็เป็น character ที่สำคัญสำคัญ มากๆเอ่อ character คนหนึ่งที่จะเป็นคน เอ่อเดินเรื่องที่เกี่ยวกับผีชุดดำอะไรอย่างงี้ด้วยนะตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองอย่างเงี้ยครับผม
เหตุผลที่คุณแป๊บรู้สึกว่าแม่ต้องบทบทเนี้ยต้องแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออะไรคะ
ก็เป็นจากทีมงานแล้วพวกพวกผมประชุมกันแล้วก็ทุกคนก็ลง ลงความเห็นกันนะครับว่าแบบคุณแม่คือน่าจะเหมาะสมแบบที่สุดแล้วตอนนี้ครับ
จริงๆโปรเจกต์ได้เริ่มถ่ายทำไปบ้างหรือยังคะหรือว่ายังไม่ได้
ตอนนี้เริ่มไปสามคิวแล้วครับ
คุณแม่ได้มีโอกาสไปถ่ายบ้างหรือยัง
ยังครับ
ยัง
ก็คือคิวแรกของคุณแม่คือต้นเดือนเมษาใช่ไหมคะคุณแป๊บ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้เรามีการเตรียมการที่จะต้องเอ่อแก้ไขยังไง
การเปลี่ยนแปลงสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลย
ก็ก็ต้องหาเอ่อคนอื่นมาแทน character นี้แหละครับ
ขออนุญาตถามถึงความรู้สึกค่ะพอแบบ
ผมก็
ได้ยินข่าวหลายๆคนก็คือช็อกมากค่ะคุณแป๊บ
ครับก็ก็ช็อกก็ตกใจนะครับก็พวกเราก็ทุกคนก็เพราะว่า เรามีการ fitting กัน แล้วก็คุณแม่ก็น่ารักมากๆคือแบบเฮฮากันเป็นเหมือนเพิ่งเจอผมเองเพิ่งเพิ่งได้มีโอกาสได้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 เจอคุณแม่นะครับได้ได้ ก็ปรากฏว่าก็รู้จักรู้จักกับคุณแม่ผมเองด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้แบบวันวันที่วันที่ fitting อะนะครับแล้วก็ แกท่านก็น่ารักมากๆกับพวกพวกเราก็แบบให้ความสนิทสนมกันเป็นเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเป็นครอบครัวกันแล้วแล้วแบบเราก็มีโอกาสไปวันที่มีแถลงมีรับบวงสรวงท่านก็ให้ให้เกียรติไปด้วยก็ได้ ก็ท่านก็อุตส่าห์ไปนะครับแล้วเราก็มีงานแถลงข่าวที่เปิดตัว ธี่หยดสาม
ค่ะ
ก็ก็ท่านก็ไปกันแล้วก็พวกเราก็สนุกกันมากเพราะว่าวันนั้นก็เหมือนกับเป็นครอบครัวกันแล้วสนิทกันง่ายมากๆทุกคนก็ ท่านน่ารักมากๆครับ
บรรยากาศตอนตอน fitting อะค่ะนานหรือยังคะคุณแป๊บ
ไม่นานเนอะ
ก็ใกล้ๆนั้นแหละค่ะ
ใกล้ๆนั้นแหละครับใกล้ๆไม่นานครับ
หลักเดือน
ใกล้ๆก่อนที่ตอนที่จะ
ครับไม่นานใกล้
ตอนนั้นสุขภาพคุณแม่เป็นไงบ้างคะพี่เป๊ก
บวงสรวง โอ้ยแม่แบบ
โอ้ยแข็งแรงครับ
แข็งแรงค่ะตอนที่เราเรียนกันนะสสนุกมาก
แข็งแรงเลยครับ แข็งแรงสนุกมากแข็งแรงครับ
ค่ะแม่ยังแบบไปไปเฟสไปไปกับแม่
อืม
ครับ
ยังขอเบอร์กันอยู่ค่ะเบอร์แม่ยังอยู่ในโทรศัพท์เลย
ใช่ใช่ครับก็ผมก็ <laughs> แลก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 เบอร์กันจะแบบจะนัดนัดกันไปไปไปทานข้าวอะไรกันไปนั่งกันต่ออีกครับแล้วก็ครับ
ยังแลกเบอร์กัน
แสดงว่าวันนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้มีอาการว่าเจ็บป่วยอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีแข็งแรงมากครับอย่าง สนุกสนาน
ค่ะ
น่ารักเฮฮามากครับ
เป็นกันเอง
ใช่
ที่เจอกันก็ยังแบบ
อืมพี่เฟสล่ะคะ
เสียดายไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็คือยังแบบคือในในเรื่องธี่หยดสามอาจจะไม่ได้ไม่ได้เข้าฉากด้วยกันนะคะแต่ว่าแม่ก็บอกว่าไม่อะทำไมไม่ได้เข้าไปเจอกันนะอะไรเงี้ยเราก็ยังคุยกันอยู่ว่าได้แม่แล้วมาเจอกันอีกเมื่อไหร่
อืม
ก็
อืมตอนที่เราขอเบอร์คุณแม่ค่ะอันนี้เรากะเอาไว้โทร
แม่เป็นแม่เราก็ไม่ได้แม่เป็นคนแบบขอกันเลยบอก
อ๋อแม่แม่เป็นคนมาขอเบอร์
แม่ใช่ค่ะแม่ขอเบอร์พี่เฟสว่า
พี่เฟสว่าเอาไว้คุยกัน
ใช่อ่ะขอเบอร์มาก่อนเลยลูกอะไรเงี้ยจะได้แม่ยังโทรยังโทรเลยเบอร์แม่ยังอยู่เลย ก็ต่างคนต่างโทรกันอยู่เลยค่ะว่าเออเดี๋ยวหนูโทรเข้าไปแล้วแม่ลองโทรมานะหนูจะมีเบอร์ไว้
แล้วจริง
เพราะว่าเพราะว่าอาจจะไม่ได้เจอกันแบบในบทแต่ว่าก็ก็เดี๋ยวเราก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาอะไรบอกอยู่
ๆเจอกันนอกรอบแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เดี๋ยวแบบ
ใช่ไหม
า
เดี๋ยวอาจจะไปหาที่โลนะแม่อะไรอย่างเงี้ยบอกเออไปนะแกยังว่าอยู่ไปนะมาเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆก่อนอันนี้ตัวพี่เฟรชเองเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับแม่สีดาบ้างไหม
ยังเลยค่ะไม่ไม่ไม่เคยใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือน่าจะเกิดมีโอกาสครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกด้วย
แสดงว่าความเสียดายมันก็ยิ่งแบบ
ก็ตกใจค่ะช็อกทุกคนก็ช็อกหมด
ทวีคูณเลย
ชอบ
เดนิสเองล่ะคะมีโอกาสได้เจอ
อย่างเดนิสล่ะลูก มีโอกาสเจอแม่สีดาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีโอกาสได้เจอกันอ่าพร้อมทุกคนอย่างที่พี่แป๊บบอกเลยค่ะที่มีการบวงสรวงกันไปใช่ค่ะแล้วก็จริงๆก็ชื่นชมผลงานของแม่มาตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเป็นนักแสดงที่น่าชื่นชมมากๆค่ะ
อืม แล้ววันนั้นมีโอกาสได้คุยอะไรกับคุณแม่บ้างไหมคะตอนที่เจอกัน
จริงๆ พวกเราน้องๆยังคุยกันอยู่เลยว่าคุณแม่อายุเยอะมากแล้วแต่ว่าดูแข็งแรงมากจริงๆค่ะดูวัยรุ่นแบบมากๆค่ะใช่
แสดงว่าคุณแม่เป็นคนสดใสร่าเริงตอนที่เจอกันตอน fitting
เป็นคนสดใสมาก ใช่ค่ะ
อืม พอ ตอนที่ทราบข่าวอะค่ะ
ตกใจค่ะช็อกมากๆเพราะว่า กำลังดีใจว่าแบบเออมีโอกาสได้ได้ร่วมงานกันใช่มีซีนที่ต้องเข้าด้วยกันแล้วแบบว่าดุเดือดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอรู้ข่าวก็ก็เสียใจค่ะใช่แล้วก็มาร่วมงานกันวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแสดงว่าบทคุณแม่กับเดนิสนี่คือในเรื่องนี่คือต้องเจอต้องอะไรกันตลอดใช่ไหมคะ
จริงๆบทคุณแม่นี่เป็นบทที่สำคัญมากๆในเรื่องของเราด้วยก็เข้ากับพวกเราทุกคนเลยค่ะ
ก็เข้ากับเด็กๆหมดเลย
อืม
ใช่
อืมคุณเป๊กขาคือคุณแป๊บค่ะคือเราพอคุณแม่ไม่อยู่แล้วอะเนาะทีเนี้ยพอ ธี่หยดสามอะค่ะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องต่อให้คุณแม่ไม่ได้แสดงแล้วผู้คนก็คงจะนึกถึงถ้าเอ่ยถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะพูดอะไรถึงตรงนี้ไหมคะ
ก็เอ่อผมเสียดายนะครับเพราะผมก็ ก็ได้ ได้ดูผลงานของท่าน แล้วก็ชื่นชื่นชมชื่นแล้วก็คิดว่าโอ้โห เป็นโอกาสที่ดีของของธี่หยดที่ได้มีโอกาสได้ได้นักแสดงขนาดระดับท่านมามาเล่นน่าจะเป็นความแบบ ทำให้ธี่หยดมันมันมันมีอะไรน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับก็ก็เสียดายแล้วก็ก็ก็ช็อกครับผมก็ เสียดายบุคลากรที่สำคัญในวงการคนหนึ่ง
อืม โอเคเนาะทุกคนโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ